อ๋อยมนี่ก็งามอยู่พี่น้อง กำลังจูม
นี่เนาะ
พออีกแล้วแบบในเฮีย
<laughs> กันพ่อกับพ่อเป็นจังสีเนาะ
กันพ่อกับพ่อเป็นยม
โอ้
เขาทาอยู่พี่น้อง
ย
พอที่ละยมที่ละยมอย่างที่ ครับสวัสดีทักทายพี่ทักทายน้องย่ำกลางคืนนี่คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอพี่พอน้องบรรยากาศการหาไต่เฮ็ดซองเฮ็ดย่ำกลางคืนนี่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศพี่น้อง มาพอกันอยู่ใต้ห่มหั่งมื้อนี้ เกิดดีเทเด้อห่มหั่งนี่ มาลุ้นกับยายเกดพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้คนส่องป่าค่ะยายเกดกับพาพี่พาน้องมาไต่เฮ็ดคือเก่าละจ้ามาลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้ยายเกดสิได้สิมานบ่จ้า
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ขึ้นผ่านมานั่นปู้จนบ่มีแนวใส่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันอีกคืนนี่สิคือบ่แหกแหกมานยืนสายลายคือเก่าพี่น้องมานี่
เอ้ย รุ่นนี้สิได้เร็วเนาะ
คันรุ่นนี้จะได้เร็วอยู่นี่
จ้ะ
มันก็เริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเบิดไปเรื่อยๆคือกันเด้อพี่น้อง
<laughs> โมเมนต์สิย่างตลอดเด้เนาะ
มัวแล้ว มันเกิดมาหลายมื้อแล้วเนาะ
<laughs>
2-3 มื้อแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่ลักษณะ แต่ละไม้แต่ละหมที่เฮ็ดนาแลเกิดนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่น ว่าแม่นใบตองปีนเบิดทุกใบเอาโลด ว่ามันคนเป็นพันเป็นหมื่นเคลียร์บาดนี่จักจูมสาม
สามจ้ะ โอ้ยเนาะ
มื้อนี้ก็สิบ่คือมื้อคืนผ่านมาบัดใดเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ก็บ่แน่คือกันล่ะพี่น้องเทื่อมีไม้หลง
รุ่นไปเรื่อยๆอ๋อก็หลงอยู่ยังวะ
เอ้ายังหลงอยู่ตัวละเป็นขาวๆอยู่ ตัวนี้เป็นจูมเนาะ
จ้า
ยังเป็นจูมหน่อยอยู่พี่น้องในนี่
มาพี่จ้า ตั้งพี่ก่อน
มันอยู่ชายป่าเพิ่นบ่เห็นตินี่
แม่น
ใครยังมีจูมหน่อยอยู่
พี่ เนาะ ถ้าอยู่มีจูมแถวนี่
เสียงมอเตอร์ไซค์แล่นทั่วดงเอารถพี่น้องเอ้ย
<laughs> สิมานบ่น้อมื้อนี้
เฮ็ดก็บ่แม่นว่าหน่อยเด้อพี่น้องหลายอีหลีเฮ็ดนั่นเพีย
คนก็หลายเนาะ
งแต่ว่าคน หลายคือกัน
คนหลายกว่าเห็ดบ่ พูนพญายเหลี่ยมหุ่นขาว
หมดไป โอเค เอา บ่แน่ละพี่น้องไปฟุกไปเจอหมองเขาบ่ทันเก็บเอ้ยโฮมเดียวพ่อ หลุดน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องนี่ดอกนึงย่างสวยอยู่
โอ้ยได้รุ่น นี่ได้รุ่นนี้เนาะพ่อใหญ่
ส่วนเห็ดหนาขาววังเขามาเป็นขาวๆอยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาไปเก็บเอาเนาะ
เพิ่นก็ว่ามันเกิดทุกอุ้มใหม่คือกันเด้อพี่น้องเห็ด มองได้ว่างๆคนบ่เคลียร์ก็มีโดด
พี่อีกจ้ะ
รวมเพิ่นขึ้นใหม่ เอาจุ่มเนาะ จุ่มงามอยู่หักเรือบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นเห็ดองค์นกพี่น้องตัวนี้บ่สิเกิดต่อ
มันเกิดหลายมือเด้พ่อใหญ่
บ่
เห็นบ่อันป่าเราเก็บ
ผลแม่นบ่ จุ่มหน่อยแม่นบ่
ไหน บ่ได้
ขึ้นล่าเนาะ
โอ
อีกดอกห้นึง
ยเนาะ
ดอกค้ามันสิอวบดีพี่น้องเห็ดองค์นกนี่
พี่อีกจ้ะ
ฮะมึงเนี่ย
โอ้ยเนาะ
บางปีเพิ่นเกิดคักคือกันเด้อนี่
พี่จ้ะ อึบ พี่มุมไปอีก เห็นบ่
เห็นอยู่ อีกจุ่มเนาะ
โอ้ย ได้จักตา
สองจุ่ม จุ่มหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
โอ้ย
ดอกบานเพิ่น ดอกนึงงามๆ หวานสองดอก
เห็ดขาวดินมาโผล่ตัวนี้ต้น
นิ่มบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยหมายนี่คิดแล้ว
โนพี่
ว่าสิมาเมื่อวานก็บ่มีกระตาใส่พี่น้องคิดว่าเพิ่นสิบานเต็มที
ทางท้อใจอยู่ แข็งดีอยู่ได้ล่ะ
เอ้ายังแข็งเห็นหน้าแลเพิ่นสิแข็งดี คักแห้ง
พี่จ้ะ
เอ้ยเป็นสายไปเลยพุ่น
ตายไปเลยผมมึงแน่มึงแน่พ่อใหญ่
เป็นขาวๆเลยพี่น้องพุ่น พุ่นตอนหนายายเกตพุ่น
เอาพี่ก่อนพ่อใหญ่
แน่
ยาเจ้ายา
ยวงสวยงามพุ่นได้พุ่น แพ็กสามพี่น้อง สามเกลือยางงาม
ปูนอุ้ย
พี่อุ้ยตัวนี้ยายเกตนี่
นี่เปิดขึ้น
อุ้ย มองนี่เอาทางไหนก่อน
เอาหันเอานี่ก่อนแน่นี่
เอาอีกบ่ กันพอเป็นหมูก็จังสีละพี่น้องเอ้ย
ตกลงกันก่อน
พูน เอ้ยว่าสิบ่พอได้หมดแบบนี้
แม่นจ้ะ
พอจนได้พี่น้องคนบ่ทันลงมาเลยเนาะ
นั่งจ้ะ
เกตมาเอาสองดอกนี่ก่อน
คุณวันบ่ <laughs> บ่ขึ้นไปเอาตาบ่น้อง
โอ้ยบังเนี่ย
เอาเด้
สาบลาบเลยบานี่
เอาเลยเด้นี่
ลุยเลย
พี่จ้ะอุ้ยเนาะ
ยังมีไม้หลงเหลืออยู่เนาะ
หลงยังวะ
ไม้คนส่องป่าเนี่ยคนโมโหน้ำปันไหนเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่นแล้วเพิ่นมาทันพี่ <laughs> แต่เพิ่นมาบ่ทันโอ้ย
เขาหูน้ำเบิดว่าที
<laughs> บ่เข้าหูน้ำเบิด
ไม้รับขางทาง นั่นไฟรองเท้านั่น
โอ้
อีกจุ่มนึง ฮะ บางหมองก็เป็นจุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่น้องผู้มาเผาก็มาเผาแล้วตัวนี้ ว่ามันเฮามาก่อนมาแมน
เพิ่นมาก่อน
ยังมีผู้มาก่อนอยู่อยู่นี่มีแต่จุ่มเป็นจุ่มอยู่บัด
โอ้ยเนาะ ขาแม่น้องพ่อใหญ่
ขายาวดีแห้งเป็นไส้หลวม
พูน
ปันขาเห็ดปวก อีกดอกนึง สามเนาะอยู่นี่
ตามจ้ะ
เอ้ยบาน
เจ้าว่าจังไดพ่อใหญ่เหลี่ยม
แต่เพิ่นหาเกิดในดงหอยเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเกิดในดงบักหอยเดือหลายพี่น้องแถวนี้ โอ้
บ้าบ่แม่นข่อยสิได้เมื่อบ่ได้นอนป่าดอกมื้อนี้
ที่มันเร็วนอนแนวนี้
แม่น <laughs> มึงแน่พุ่น
การเดินทางแต่ละหมู่นี่
เดายากเนาะ
เดายากพี่น้อง เมื่อคืนว่าเพิ่นสิเกิดได้ไหมนี่
อุ้ย เกิดน้ำฟังเลย
พี่เบิ่งเนี่ย เอ้ากล่องยาวๆพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
บ้านเพิ่นกับบ้านแข็งพี่น้องเฮ็ดหน้าแลนี่
แม่นพี่
พี่ว่าพี่
อุ้ยงามเนาะ
ตัวนี้บ่ต้องเอาดอกมันแทะ
เอาพี่เสื้อ
พูด
อุ้ย
เบิ่งแน่ขาพุ่นเต็มฟังเลยพี่น้องเป็นขาวๆอยู่บ่
เต็มฟังเลยเด้อจ้ะ
โอ้ยเพิ่นเป่าก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นแล้วผู้แทะบาดนี้
<laughs> เพิ่นมาก่อนเฮาเด้
มาก่อนเฮาอีกแล้วนี่ หลายลีเด้อพี่น้องหอยเดือ ยามแลงจักไปอยู่ทางใด
โมโห ปวด
อ๋อเฮ็ดติมัน อีกสองดอก นะสิมานอยู่ดอกพี่น้องมานี่
จะเบิ่งแนว
โอ้
ขาขาวๆเลย
มันเกิดตามฝั่งหวยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่เนาะ
ตรงนี้คนก็สิตามแต่เฮ็ดนาแหละพี่น้อง นี่ดิตัวนี้เคลียร์ทิมนี่
เฮ้ย
ดอกมักงามอยู่โดดเดียวแต่สวยอยู่
พี่เด้
เอ้าว่ามันคนโดดเดียวบ่แม่นติ
บ่แม่นเพิ่นมีน้องอยู่
จุ่มงามๆอยู่
พี่
อีกดอกนึง
อุ้ยขา
อุ้ยขา ดินทรายหลวมขายาว เฮ็ดหยัง พักกันพอเฮ็ดหยัง เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกบ่ เอา
เอาก็ว่าเห็ดปวกเลยก็มานำโพดแล้วเนาะ โอ้ย
ย่านพวกเข้ามาสาคือ
เว้าเห็ดปวกเอ้ยก็แล่โลดแล้วทางพี่ เอาพี่ก่อนพอ พี่ พี่มาพี่ก่อน
เฮ็ดหน้าแหล่ก็บ่ตีดอกพี่น้อง คันงาม
แม่นพู้นพี่
ขายาวดีแฮง เป็นดินทรายหลวม
ไม้นี่เนาะ พุ่นจ้ะ
คนบ่ลงมาเลยเนาะ
บ่ บ่ เอ้า ดีแล้ว เขาบ่ลงมาเนาะ
ไม้เฮายังว่าเนี่ย
ทางมันเอ้ย พี่
โอ้ย ขามาขาเพิ่นเนาะ ขาอันตันได้ไม้นี่
ขาเป็นขาผู้เก็บเด้อจ้า
ขาผู้เก็บบาดนี้
ขาเอฟซีคือสิบ่แม่นดอก
มันคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ ที่แรกพากันง่อยๆ ไปพ้อหม่องเขาเจ้าเคลียร์คักแฮง มานี่ปลอดคน แต่ว่าเพิ่นก็บางหม่องก็เป็นจุ่ม บางหม่องก็ยายเนาะ
พู้น
มันเกือบเต็มตาแหละ แป๊บเดียว <laughs> ลงไม้นี่แป๊บเดียวสิเต็มกระตา
เสียงฟ้า
ห่วย นี่ว่าเสียงฟ้าแม่นล่ะ นี่นอนดอกหนึ่ง ลบมุมเด้อพี่น้อง ตอนนี้เห็นแต่ขา
โอ้ยเนาะ
เอาเวอร์เลยพี่น้องดอกนี่ เหลือเครื่องหนึ่งต้น
หอยก็หลายเนาะ
หอยหลายแฮง ยมนี่ก็งามอยู่พี่น้อง กำลังจูม
โอ้ยเนาะ
พออีกแล้ว แบบในเฮีย
คันพ้อก็พ้อเป็นจังซี่เนาะ
เออ คันพ้อก็พ้อเป็นยม
โอ้ย
เขาทาอยู่พี่น้อง พ้อทีละยมทีละยมอย่างสิพ้อเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มัน
เต็มตาคือเก่า
ตอนนี้ก็ติดเต็มนะ นี่ดอกหนึ่ง
ไหน โอ้ หลีดีเนาะ
มีแต่จูมขึ้นมา
เอาทางพี่ก่อนบ่ นี่ ล้างเด้อ นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ ดีขึ้นไหม เอา
โอ้ ดอกหนึ่งอยู่เทิง
โอ้ย ขา
ขางามแฮงพี่น้อง นี่มาเอาพี่บัด
นี่เด้อจ้ะ อย่างบ่อยู่มันฟังห้อง นี่จ้ะ พี่ เห็นบ่ ขาขาว
จุ่มหนึ่ง เกิดหกแฮงเด้อพี่น้อง ถ้ากลางเว็นที่มีแน่อยู่ประจักษ์
แม่นเลย
ไม้นี่เพิ่นสิหก หายาก พี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยขา
เสียงฝนมาอีกบ่ เสียงฝนหรือเสียงน้ำ
นี่จ้ะ
ได้ค่อยเปิดหาเอาพี่น้อง
อีกสอง
เพิ่นเกิดหกแห้ง
โอ้มันก็อันนี้โพดเนาะคันกลางเว้นสิเห็นดีอยู่เนาะ
คันเว้นเห็นดีอยู่แต่ว่าหอยนี่แท้ขนาดเนาะ
แม่น โอ้ยขา
จุ่ม
คือเป็นละอองหึ
ละอองหมอกฝนยังว่าฝ่าวพอฝ่าวมันก่อนฝนสิมาลักษณะตกอีกได้นี่
โอ้ยฝุ่นฝุ่น
ฝนแท้เฮ็ดเมื่อยก็มาอยู่ทั้งต้นย่างพี่ ฝุ่นมองคนกินพี่น้องฝุ่นเป็นขาวๆอยู่ฝุ่น มีแต่เฮ็ดเด้อพี่น้องขาวๆ นี่ก็แมน อุ้ยเหลือแต่ขา กำลังงะ
โอ้ย
ก็อ้อนขายังวะไม้นี่ นี่ให้พี่น้องพี่
เสียอย่างเดียวออกบ่หลายเนาะ
เกิดเป็นยอมยังว่าห้อยเดือมาหลุมนี่ตัวคมนี่แม่นเด้มีแต่เห็ดเด่นทางไหน
โอ้ผีอีหลีผี โอ้ย เดี๋ยวได้จ้ะ
นี่ก็แม่นนี่ แหวกออกเบิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้มุนละ มุนละ
โอ้
สองดอกงามๆ
เกิดจังใดดอกเนาะ
เกิดยายแถวนี่ บางหมองก็เป็นยมอยู่เด้อล่ะพี่น้อง
น้องมองก็จังสิคือสิเก็บบ่เบิดนี่
อุ้ยหมดงามตอนนี้ ระวังขึ้นกระตาเด้อ
นี่จุง
จักดอกนี่
เห็นสอง ผุ่นจุ่มหนึ่ง
ขาอยู่เลือกแห่งเนาะปีนี้โพดแห่งเด้อพี่น้อง
เอาให้เพิ่นตัดตัว
สภาพอากาศปีนี้เหมาะกับหอยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
หลายอีหลีแห่ง ตามดอกเห็ดนี่มีแทบทุกดอกพี่น้อง
อุ้ยแต่ละขา
ละอองหมอกมาแล้วพี่น้องมาเนี่ย สามจูม เริ่มมีหน่อยไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อาทิตย์พอได้อยู่ดอกพี่น้องมันนี่ก็ได้ จูมเนาะ
โอ้ยขา
สามสี่
จะมาเหมือนจูมใหญ่เนาะ นี่จ้ะ
นี่สอง ก็ยังมีจูมเหลืออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เริ่มบางแล้วเห็นขาเพิ่นพี่น้อง
ส่องกลางคืนขาเพิ่นสีขาว
อีกดอกหนึ่ง เห็นสามจูม
นี่จ้ะ
มาว่านหน้าขาเรียงสาบลาบอยู่ <laughs> มื้อนี้ก็สิหมานคือเก่าอยู่พี่น้อง แต่ใส่ความพยายามแน่จักหน่อย ตัวนี้สีงามแม่
สีม่วงเนาะ
ฮะแจ้งแล้วเด้อพี่น้องมานี่ ไอ้เกดงวนพ่อเฮ็ดแล้วพี่น้องมานี่
โอ้แต่โตมาก
นั่นสิพอดีกว่ากลางคืนมานี่
มันบ่ทันผลตอง
ขาเพิ่นเตี้ยในนี่เนาะ
บ่เพิ่นยังบ่ทันได้ผลเลย
บ่ทันผลตอง
พี่แม่นเบิด
นะเต็มไปตาหนึ่งพี่น้อง เอาไว้อยู่ทับเนาะ
จ้า
อยู่น้ำกันตาที่สอง
ผลจูม
อยู่นี่มีแต่จูมงามๆมานี่
ขาเพิ่นสั่นเนาะ เลยบ่เห็นเมื่อคืนนี่ โอ้ยคุณ
อีกดอกนึงยางสวย
ห่วย
กิ่งดีเนาะ มีแต่จูม เมื่อคืนบ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นอันนี้เด้
ไม่ต้องคุ้มเพิ่นไหวพี่น้องเพิ่นบ่ทันยืน
พี่จ้ะบ่มันตั้งขาสั่นอยู่เด้เฮ็ดนี่นี่
เป็นน้ำหมองเนาะ
จ้ะสีตั้งเป็นเฮ็ดของ
ขาวเพิ่งไข่
สีอุ้ม
ตามอุ้มบ่
ตามอุ้มตลก
สองดอก
ของหกปานนี้ไผสิเห็นเบิดเนาะ
อยู่นี่ก็มีแต่จูมมา
เอาไปก่อนเด้อเกิดนี่ตีนโพนเนาะ
ก็ยังสิได้เก็บเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องแต่เพิ่นก็สิลดความหลากหลายลงนำ
สิเป็นยอมเป็นยอม
เกิดเป็นยอมแล้วบัดนี้ ตัวนี้องค์นก
อุ้งนกน้อยจ้ะผม
องค์นกน้อย
พี่
ตัวนั้นนาแลบ่นะ
อุ้งนกคือกัน
องค์นกคือกัน จูมขึ้นใหม่เมื่อคืนคือบ่เห็น มาแจ้งมาค่อยเห็นบัด
มันเป็น
มันบ่เห็นขามันเนาะ
อยากนอน
อีกดอกนึงเอาทางในก็มีอีกดอกหนึง
ไหน
นั่นดินี่ไกลๆห่างกันกับดอกว่างั้นเออนั่นล่ะ
โอ้โอ้ยเนาะ
นั่น
โอ้ยมึงในขา
เอาสองจุ่มงาม
นี่จ้ะโอ้ยเนาะ
ๆโอ้ผลอีกสองจุ่มเอาแจงมากเขาท่าอีกแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่กลางคืนเขาท่า
นี่เพิ่น ขายาวเด้ พี่มันซ้ายเลยพี่พี่
โอ้ผล ตะร้อนเลยบาดนี้
สิ สิ เนาะ
จุ่มงามๆเลยพี่น้องนั่น
อุ้ยเขาทาอยู่จ้ะ
อย่างงามสองดอก
พี่
กลางบานสวยตัวนี้
แม่นบ่เด้
แม่นเบิดเนาะ
นี่จ้ะ พี่ มันดอกหกโพดเนาะ
อยู่นี่ทั้งบานทั้งจูม
บานบานแข็งเนาะ โอ้ขามันอยู่เลิกกัน
แม่นบ่ยายเกด
แม่น นั่น
โอ้นั่น ดอกยังสวยอยู่ดอกเดียว เฮ้ยจุ่มขึ้นใหม่งามๆเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ พี่
ก็ยังไข่ยังมีจุ่มเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ยังไข่ยังพอได้เล่มอยู่พี่น้องกสิมันคือเก่าล่ะมื้อนี้ก็ได้ โอ้สองดอก แต่ก็มีทั้งจุ่มทั้งบานเนาะ
ค่ะกันเนาะจ้ะ
เป็นขา
เกิดหลายมือแล้วเด้
สองสามหมื่นมันเร็วตัวนี้
แม่นอยู่จ้ะพี่อีก
รุ่นนี้หนึ่งเฮ็ดจิ้มแจ่วแสบเด้อพี่น้อง
ฝนตกมันเลยบ่เห็นหมู่บ้านเนาะ
สองสามหมื่นมาเนี่ยก็สิมันแต่เสาแหล่นี่ล่ะพี่น้องทั้งนั้น
แม่นจ้ะ
เอาบานพี่ก่อน
บานงะบานงะ
บานกำลังบานงะ นิ่ม มันนิ่มเนาะ อู้ยางงามตัวนี้
ปุ่นอีก
ส่วนไต่ตองบ่ดันขึ้นพ่อแม่ โอ้
ปุ่นเด็กตั้งตะกัว
เป็นจุ่มเพิ่น ดอกลงเรือเพิ่นล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่
ดอกลงตา มีดอกหนึ่งแม่นบ่
โอ้แม่นเนาะ โอ้พี่อีกพี่
สามดอก
สี่
สี่บ่ใส่ดอกสี่โอ้เพิ่นบังกัน
นั่นเด้
ถือว่ายังงามอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้แค่แต่ว่าเช้านี่ฝนบ่ตกเนาะ
อย่าเพิ่มเชื่อใจเพิ่นเด้
อยู่นี่ยุ่มนึง
ใส่อยู่ยังเป็นหนุ่มเนาะ
เผิงขาลาย
นี่
ตามเห็ดเผิงน้ำอยู่ดอกหมดนี่
ดูจ้ะ เพิ่นออกเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดหน้าแหลยกไปไหว้ไปกะติเฮ็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องต่อไปเผิงขาว ดอกนึง ถือแท้แต่ยังหน่อยมันที่แบ่ง
แม่นจ้ะ
เผิงขาวอีกดอกนึง หลีดีคือกันได้เพิ่นนี่ก็ได้อีกดอกนึง
นี่เดี๋ยวจะคล้องเพิ่น
เอาทุกดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
พะโงกบ่
สิบ่แม่นบ่หมู่ว่าเจ้าคือบ่พาเขาขึ้นมา
โอ้บ่ได้เข้ามาหมู่ว่านนี่บานพี่น้องบานก็เอา ให้บอกพอกันตอนทับบาน
<laughs> หมู่ว่านจูมเลยนี่
เมื่อวานสิจูม
นี่ก็บ่ได้มาที่ฝนตกเนาะ
จูมงามแฮงแดงน้ำหมากได้นี่
แม่นข่อยเห็นมันงามแล้วเขาข่อยอยากได้
เมืองสภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้อง
เริ่มหนาวเนาะ
เมืองลักษณะดอกเฮ็ดบัดนี้นี่ สภาพอากาศเปลี่ยน พี่เพิ่นสิเริ่มขึ้นล่าบัดนี้เพิ่นก็สิเปลี่ยนทายเฮ็ดได้บัดนี้
<laughs>
จากเฮ็ดหนึ่งเป็นเฮ็ดหนึ่ง
เฮ้ย
สีสัน ตัวนี้เพิ่งขาลายสองจุ่มงาม
ข่อยเห็นจุ่มเดียวเด้ที่แรก
ๆบ่
เจ้าว่าสองจุ่มก็เลยเล่ง
เอ้าเป็นสายเลยบ่บัดนี้
แม่น
เพิ่งขาลายพี่น้องเพิ่งขาลาย
ขอนใหม่
ตัวนี้ล่ะสิเกิดต่อไปบัดนี้
ที่
เกิดทั้งค้อนเลยบ่ตัวนั้น
เกิดทั้งค้อน
แบบว่าค้อนใหม่เพิ่นผู
แม่น
เป็นดิน เฮ้ย ดอก
สองจ้ะ
สองบ่
เออเดี๋ยว
ไหนล่ะ
นี่เด้
โอ้พี่จุ่มงามๆอยู่หลุม
นี่
ผู้สวยๆสอนอยู่หลุมพี่น้อง
อื้อหือตัวนี้ก็
นี่ก็สวยบ่ธรรมดาคือกัน
สวยคือผู้เก็บเลยตัวนี้
ตัวนี้หลังซ้ำ
เกิดน้ำกันเลยจ้ะ
เฮ้ยจุ่มนี่
อุ้ยมาเห็ดอุปุอยู่
คือตุปุดีแท้หู นะจุ่มตุปุอีกเลย แจงมาหมานเพชรเผิงเด้อพี่น้องบ้านนี่ ขาลายบ่
แม่นจ้ะ
นี่ละต่อไปสิได้เก็บตัวนี้ละบ้านนี่
สัญญาณนี่นี่
เพิ่นสิสลับซับเปลี่ยนกันเกิดจังซี่ล่ะพี่น้องป่าแถบนี้ พอเดือนธันวาพุ่นล่ะแต่ว่าเดือนธันวาหลังเทื่อก็ปล่อยเพิ่นโรยถิ่มเพราะว่าเฮ็ดบดเกิดเนาะ ช่วงนั้นเฮ็ดบดเฮ็ดลมเฮ็ดขอนเกิดพี่น้องนี่เผิงขาวกำลังจูมขึ้นใหม่
เฮ็ดตัวนี้ออกให้อยู่เนาะเฮ็ด
ตัวนี้ล่ะที่เกิดต่อไป เผิงขาวเผิงขาลายพวกนี้ครับที่ทิ้งท้ายด้วย แดงข้ามเนาะ
แม่นจ้ะ ตามดอก
เอา ตามจนว่ากำลังเหลื่อมเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ปีนี้กำลังพอเด้อพี่น้องโฮมนี่
1 2 3
เฮ็ดกอ ดอกงามอยู่พุ่น ส่วนมากเพิ่นมาเกิดปลายฝนต่อละโฮมนี่ ช่วงฝนบ่มีนะ
แม่นอยู่
ช่วงดินเริ่มคายน้ำนั่นเพิ่นสิเกิดคักเด้ปีนั้นเป็นแดงๆอยู่เนาะ
โอ้ยเป็นแดงๆดีนี่โอ้ย
อุ้ยดอกนี่พี่น้องขา อันตันอยู่พุ่น
แนวพญายเลียงบอกขอภาพเนี่ย
เอาอยากได้ภาพบัดนี้เห็นความสวยพอหลายดอกหลายจูมพี่น้อง
ได้ยักดอกหงสี่เนาะ
อุ้ยสะอ่อนแน่งดอกนี่
สามโอ้หาดอกตัวละ
ได้หาดอกหยุ่มเดียว
พี่
ใช่ละโอ้พี่
นี่เด้
แสดงว่าเพิ่นสิเริ่มได้บาดนี่ผมนี่
ได้หาดอกเด้อจ้ะ
เป็นหกแม่นบ่
หกดอกคมเดียว
หกจูม นั่งเปชมผลงานพี่น้องบาดนี้ ผลงานเสาร์วันที่3พี่น้อง ก็ถือว่าหมานคือเก่าเนาะ
มันคือเก่าจ้า
3กระตาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้แน่ยอดได้ยอดหมาน
ตุมุติมิอยู่
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเพิ่นเป็นหมู่บ่ใหญ่คือหมู่วานปานใดเนาะ
โอ้ยหมูใหญ่ยังได้เก็บมา3 มื้อ
เก็บมา3มื้อแล้ว กะสิพอเรื่อยพี่น้องหมู่ละ4ดอก5ดอกเก็บบ่เศร้าเก็บเรื่อยๆก็หมานเลยพี่น้องเต็ม3กระตาคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้ มีเพิ่มเติมมาเฮ็ดก่อเนาะ
จ้าเฮ็ดกอ6 ดอก
โฮมนี่ตามดูเลยได้บ่เคยออก
กำลังพอ
กำลังเริ่มเห็นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
กับเผิงขาลายนิดนึงพี่น้องเผิงขาวเผิงไข่กับพอนิดนึง
มื้ออื่นตามเฮ็ดเผิงบ่
เมื่อที่ได้ตามเฮ็ดเผิงนี่ล่ะกับเฮ็ดดินร่วมทั่วไปส่วนเฮ็ดนาแลก็สิมีอยู่พี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
สิมีป้าปลายก็สิพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยอดได้ยอดมัน ก็ถือว่าสุดยอดอลังการคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ขอรอลุ้นความหมานนำกันมืออื่นพี่น้องมืออื่นสิหมานเฮ็ดหยังได้เฮ็ดหยัง มี FC พี่น้องท่านหนึ่งเป็นคอมเมนต์มาว่าโอ้จะเป็นจมอันเพาะเฮ็ดเกิดลายเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดเกิดลายก็จมเนาะคนเพิ่นว่า มันก็เป็นจังซั่นตัวละพี่น้อง
บ่เกิดกระจมเกิดกระจม
บ่เกิดก็จมหนาวก็จมร้อนก็จมเป็นธรรมดา ธรรมดาของมนุษย์เฮาล่ะ พี่น้องสำหรับเสาร์วันที่3ตุลาคมก็สิฝากความใดความหมานกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องสุดยอดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ คนเก็บกับพ่อใจคือเก่า แต่เป็นหมู่บ่ใหญ่ปานใดเก็บเรื่อยพี่น้อง
เป็นยุมเป็นยุม
ถึงหมู่บ่ใหญ่ก็ย่างเรื่อยเก็บเรื่อยมีให้เก็บพ่อเรื่อยหมานเรื่อย ไปมากเต็มสามกระตาคือเก่า เริ่มแรกก็มาไต่มาซองเอาล่ะพี่น้อง ซองอยู่พักหนึ่งกับพักกันพักเนาะ
จ้า
หยุดพักผ่อนนอนตื่นเช้ามากก็มาลุยใหม่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อ่ะคอยรอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องว่าสิไปไม้ใดไอ้ไม้ใดหมานเฮ็ดหยังมื้ออื่นนี่ก็คอยรอลุ้นรอติดตาม สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ